โอ้โห สีแต่ละคนแบบไม่ธรรมดา
กินก่อนกินก่อน
ให้พร้อมกันให้พร้อมกันให้พร้อมกันขึ้นมาทำอะไร
อ๋อ
สุดท้ายเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะ
เอากินเลยเราอ๋อทุกปีเลยนะ
มาล่า ให้ยามแล้วรปภให้ให้อะไรอ่ะ
เอาอะไรมายูโร
เอาพี่เบนมาให้
เอ้าบอสเธอเธอจะติดอะไรเธอดูของเขา
โอ้โห
เธอจะติดอะไร
ไอ้เหี้ย โอ้โหเฮ้ยเรื่องนี้เข้าเมื่อไหร่เนี่ยฮะเรื่องนี้เข้าเมื่อไหร่เนี่ย ซุปเปอร์เติ้ลน่ะ
ไม่เทียบขนาดเทียบไซส์ นี่แน่
เราติดตั้งนาน
นี่ โอ้โหเฮ้ยเรื่องนี้เข้าเมื่อไหร่เนี่ยฮะเรื่องนี้เข้าเมื่อไหร่เนี่ย
เอ อ
ซุปเปอร์เติ้ลน่ะ
ไม่เทียบขนาดเทียบไซส์ นี่แน่
เราติดตั้งนาน
นี่ เฮ้ยเอางี้เราออกไปเงียบๆดีกว่ารอมันแปะก่อนนะเราแปะเข้าไป
โอเคชนะเลิศเลย
นะเหรอนี่นี่เล็กแล้วนะ
เอาเล็กแล้วเหรอ ถ้าใหญ่จะขนาดไหนเนี่ย
Boost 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 ไม่อ่อมไม่อ่อมไม่อ่อม อย่าอ่อม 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 energy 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 อย่า drop อย่า drop อย่า drop